น้ำยาคัดเพศ SelexX นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ชมนะฮะว่าการใช้งานจะใช้งานอย่างไรนะฮะสำหรับการผสมเทียมแม่วัวในฟาร์มผมเดี๋ยวตามผมไปชมกันเลยครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆของปิยะพงษ์ฟาร์มด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่ Boslic White นะฮะเกลือแร่ไทยมาตรฐานโลกเกลือแร่ที่ผมเลือกใช้มากว่า 17 ปี PF Omic Premix นะฮะ Premix คุณภาพบำรุงระบบสืบพันธุ์กับสัตว์วัยป้องกันรกค้าง เตรียมตัววัวสาวก่อนเป็นแม่พันธุ์ไวโลกินแคทเทิลนะฮะสารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันได้ทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียโดยเฉพาะปากเท้าเปื่อยและ lumpy skin สั่งกันเข้ามาเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าท่านรักบราห์มันถ้าท่านชอบบราห์มันท่านคือพวกเดียวกันกับผม วันนี้นะครับผมก็มีวัวของผมเป็นสัตว์อยู่หนึ่งตัวนะฮะก็คือมิด 7J 37/2 นะครับผมก็เป็นวัวที่ผมนำไปประกวดของปิยะพงษ์ฟาร์มนะฮะแล้วก็ได้รางวัลมาหลายสนาม วันนี้นะครับเขาก็ถึงวัยเจริญพันธุ์จะทำการผสมพันธุ์ให้เขานะครับ โดยวันนี้ผมมีตัวช่วยนะฮะนั่นก็คือ SelexX นะครับผมก็เป็นนวัตกรรมของ PR Genetic นะครับผมจากปกติที่เราใช้น้ำเชื้อปกติผสมไปเราจะผสมน้ำยาของ SelexX นะฮะให้มีอัตราเปอร์เซ็นต์การได้เพศเมียประมาณ 75-85% นะฮะวันนี้นะครับผมจะทดลองให้ชมกันนะครับผมมาเกริ่นนำกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับวัวตัวนี้ก่อนที่เราจะทำการผสมก่อนหน้านี้ผมได้ทำการอัลตราซาวด์ตรวจระบบสืบพันธุ์ไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าที่รังไข่ด้านซ้ายนะฮะมีฟอลลิเคิลขนาด 16.6 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในวันนี้ที่ผมกำลังจะทำการผสมเทียมก็คือชั่วโมงที่ประมาณ 18 นะครับผมวันนี้ผมก็จะทำการผสมเทียมนะครับผมโดยใช้น้ำเชื้อ JDH Sir Lawford Manso 616/6 นะครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับผม วันนี้บรรยากาศรอบๆฟาร์มก็มีฝนตกนะครับผมอาจจะมีภาพและเสียงที่ไม่ชัดเจน แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะโอเคเรามาเปิดกล่อง SelexX กันเลยครับว่าข้างในกล่อง SelexX มีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเลยปึ๊บ แกะออกมานะครับผมนี่ครับ ก็จะมีนี่นะครับ ขวดน้ำยา SelexX นะครับกับหลอดน้ำเชื้อที่ใช้ผสมนะครับผมก็มี 2 อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะฮะ จากวิธีการใช้ด้านหลังกล่องนะครับผมก็คือการเตรียมน้ำอุ่นนะครับที่อุณหภูมิประมาณ 37 องศา ตอนนี้ผมก็เตรียมเรียบร้อยแล้วได้น้ำอุ่นที่อุณหภูมิ 37 องศา ต่อไปนี้เราก็จะมาทำการละลายน้ำเชื้อกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาแกะขวดน้ำยา SelexX ก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะก็เป็น น้ำยา SelexX นะครับผมนะฮะก็ตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณสัก 10 นาทีนะครับผมหลังจากเราแช่เย็นมาหรือแช่ฟรีซมานะครับผมตอนนี้ก็ตั้งทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเตรียมน้ำเชื้อละลายน้ำเชื้อกันเลยนะครับผม นี่นะครับน้ำเชื้อเซอร์ลอฟอร์ดเมโซนะครับผม ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาเปิดขวดน้ำยา SelexX เลยครับผม แล้วเราก็ใช้ ปลายเข็มหรือ นะครับ กรรไกรปลายกรรไกรที่แหลมนะครับทิ่มเปิดทางไปก่อน นะครับ ปึ๊บ หลังจากทิ่มเปิดทางมาแล้วนะครับตอนนี้ น้ำเชื้อเราก็น่าจะวอร์มได้ที่แล้วนะครับผมแล้วก็ทำการนำน้ำเชื้อออกมาเลย ประมาณ 30 วินาทีนะครับผม ได้แล้วนะฮะสำหรับหลอดน้ำเชื้อนะครับก็ทำการเช็ดน้ำเชื้ออย่างดีนะครับผม ตัดปลายน้ำเชื้อประมาณ 45 องศานะครับผม โอ้ ตัดเรียบร้อยนะครับ ใส่ ทิ่มปลายหลอดน้ำเชื้อไปที่ขวดน้ำยา SelexX นะครับผม พอทิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการสลัดน้ำเชื้อนะครับลงไปใน น้ำยา SelexX นะครับผม หลังจากเราสลัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เขย่านิดนึงนะฮะ เขย่านิดนึงนะฮะให้น้ำยาเข้ากับน้ำเชื้อแล้วก็ทำการสะบัดลงมานะฮะ หลังจากสะบัดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการแช่ในน้ำอุ่นที่อุณหภูมิ 37 องศาอีกประมาณ 5-10 นาทีนะครับผมทำการแช่ไปเลยครับ ปึ๊บ ตอนนี้ได้เวลาและครบที่ประมาณ 5 นาทีนะครับผมก็จะเอาน้ำเชื้อออกมาทำการผสมนะครับ นี่นะครับน้ำเชื้อที่ถูก แช่ไว้ในน้ำอุ่นนะครับและวอร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใช้ ปลายหลอดน้ำเชื้อนะครับผมเราถูกตัดให้เป็น 45 เราต้องตัดให้เป็น 90 เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อบรรจุกับพลาสติกชีทแล้วก็ทำการผสมเทียมนะครับผม ปึ๊บ ทีนี้เราจะมาทำการเทสนะครับผมว่าน้ำเชื้อที่เราผ่านน้ำยา SelexX ไปแล้วเนี่ยจะมีอัตราการวิ่งหรืออัตราการตัวเป็นเนี่ยดีเหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องกล้องดูนะฮะว่ายังมี ตัววิ่งดีเหมือนเดิมไหมนะครับผม ก็ปรากฏว่ามีอัตราการวิ่งที่แข็งแรงแล้วก็ดีนะครับผมสำหรับ ตัวอสุจิที่พันที่ทำการผสมกับน้ำยา SelexX แล้วนะครับผมไปเราไปทำการผสมเทียมกันเลยนะฮะนี่ฮะก็ใช้ Sanitary Sheet นะครับผม บรรจุทำให้ดีซะนะครับแล้วก็ไปผสมนะฮะจากเมื่อสักครู่นี้ที่เราอัลตราซาวน์นะครับผมมี follicle มีอยู่ที่ด้านซ้ายนะฮะขนาด 16.6 มิลลิเมตรนะครับ ผมก็จะทำการผสมโดยใช้ปลายปืนนะฮะสอดไปที่ปีกมดลูกด้านซ้ายนะฮะแล้วก็ทำการปล่อยน้ำเชื้อนะครับผม โอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะสำหรับการผสมเทียมโดยใช้น้ำยา SelexX นะฮะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ลูกวัวเพศเมียประมาณ 75-85% ครับผม ก็นั้นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการผสมเทียมที่ใช้น้ำยาคัดเพศ SelexX นะครับผมท่านใดที่สนใจน้ำยาคัดเพศ SelexX ก็สามารถติดต่อหาทีมงาน PR Genetic หรือติดต่อหาผมได้นะฮะบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าท่านรักบราห์มันถ้าท่านชอบบราห์มันท่านคือพวกเดียวกันกับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ